ตามโอกาสนะครับกับท่านพระอาจารย์ในการสาธารณกุศล ในช่วงนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะนะครับกับผมขออนุญาตนะครับมอบหน้าที่นี้นะครับให้กับทางนะครับ โฆษกชื่อดังนะครับแห่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าวันนี้เรามีโฆษกหมายเลขหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ทองจันทร์ศรีสุธรรมจากสวทศรีสะเกษครับ
สุขเมืองฟ้ามีแต่แดดก็ฝน สุขเมืองคนมีแต่มวลก็บุญเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับมาร่วมกันเอาบุญได้บ่นี่ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กราบนมัสการ ท่านพระอาจารย์ครับด้วยความเมตตาท่านพระประหลัดบุญหนุนสิริคุตโตนะครับ เราก็ทราบกันว่าวันนี้นะครับที่เรามีกิจกรรมต่อเนื่องกันเนาะ เอาบุญน้ำกันนะครับพี่น้องเอาบุญตั้งแต่เขามาแล้วนะครับ ก็พิธีฉลองตาตั้งเจ้าวาดวัดบ้านหนองคูเรานะครับแล้วก็งานสำคัญยิ่งก็คือการ ฉลองตาตั้ง พระฐานานุกรม ของ พระอาจารย์ก็คือท่านพระประหลัดบุญหนุนสิริคุตโต และเราก็ยังมีกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับเพื่อการสาธารณกุศล และสำคัญก็เรามีกิจกรรมที่เป็นสิริมงคลให้กับ น้องอุ้งอิงและครอบครัวทางพ่อเอกแม่หน่อยนะครับเราก็เห็นภาพที่ผ่านไปวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกนะครับดังนั้นก็ความเมตตาของคณะสงฆ์และก็ความกรุณาของ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับโดยเฉพาะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบอสโจ โอ้โหนะครับ FC เราอบอุ่นมากนะครับดังนั้นในความกรุณาในวันนี้นะครับเราก็จะได้มีพิธีที่สำคัญเพราะว่าเป็นความกรุณานะครับที่ทางทีมงานของบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้สร้างบุญสร้างกุศลนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการ มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับแล้วก็ เป็นการช่วยเหลือให้กับผู้ป่วย ที่เจ็บไข้ได้ป่วยในพี่น้อง ดังนั้นก็โอกาสนี้นะครับเราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับจากท่านพันตำรวจเอก เทพิทักษ์แสงกล้าท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษครับนี่ท่านก็กรุณามากนะครับ ดังนั้นก็จะได้เรียนเชิญนะครับท่านรองผู้การ ได้มอบโล่เกียรติคุณนะครับเป็นโล่เกียรติคุณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ โดยนายวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งก็จะมอบให้กับ บอสโจนะครับให้กับ พ่อเอกนะครับคือคุณเอกวัฒน์ศรีคำครับมอบให้กับแม่หน่อยนะครับบริดี เข้าอุดมแม่หน่อย แล้วก็มอบเชิดชูเกียรติยิ่งนะครับให้กับน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ คือนางสาวรัตนาพร หอมหวน น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ดังนั้นก็เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญด้วยความกรุณาความน่ารักทางบอสโจและทีมงานนะครับขึ้นรับ โล่ประกาศเกียรติคุณบัตร ที่สำคัญยิ่งนี้นะครับ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับบุคคลที่สำคัญที่มี ความตั้งอกตั้งใจนะครับ ในการที่จะทำงานแล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นมาก่อน FC เขาหลายหลายเนาะติดตามออนซ่อนน้ำนะครับเชิญพ่อเอกนะครับแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งบอสโจครับเชิญด้านหน้านี้เพื่อรับโล่ เกียรติคุณนะครับ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งก็จะมอบให้กับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านหนองคูเรานะครับ ครับก็เป็นโล่นะครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเพราะโรงพยาบาลรพสตเราก็สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งก็ มอบโล่นี้ สาธุครับท่านรองผู้การก็อำนวยอวยพรให้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งและบอสโจนะครับได้ช่วยดูแลวัดช่วยดูแลบ้านเรานะครับให้เกิดความอบอุ่นนะครับและความกรุณายิ่งนี้นะครับทั้งบอสโจ พ่อเอกไม่หน่อยครับน้องอุ๋งอิ๋งครับ ก็จะมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับเชิญคุณหมอครับคุณหมอธนโชติดวงตะวันบริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองคู ตำบลจานอำเภอเมืองศรีสะเกษตอนนี้มอบอุปกรณ์นะครับ มอบให้กับผู้แทนของอสมเราก็คือคุณทองศรีชัยจันดาก็ประธานอสมตำบลจานนะครับ ก็จะมีเตียงสำหรับผู้ป่วยนะครับมีเครื่องออกซิเจน มีเครื่องวัดความดันเครื่องวัดไข้นะครับแล้วก็แพมเพิร์สนะครับให้กับผู้ป่วยนี่คือความกรุณายิ่งนะครับมูลค่า 236,954 บาทครับ อีกครั้งครับ 236,954 บาทครับนี่คือความกรุณายิ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการไว้สนับสนุนผู้ป่วยที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความกรุณายิ่งนะครับและในการจัดกิจกรรมที่สำคัญในวันนี้เราก็มีการแสดงความบันเทิงสนุกสนานของทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการนั้นโอกาสนี้ได้ความกรุณาครับท่านรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้านะครับท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษได้กรุณาได้กล่าวเปิดการแสดงเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับพี่น้องเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
กราบนมัสการท่าน พระประหลัด บุญหนุน ท่านเจ้าวาดวัดบ้านหนองคูผู้เป็นประธานสงฆ์ ในครั้งนี้ เรียนท่านกำนัน ตำบลจานนะครับท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ช่วย นะครับท่านผอ.รพ.สต.นะครับ พี่น้อง แกนนำนะครับผู้นำชุมชนหมู่บ้านตำบลจานนะครับแล้วก็ ลูกหลานนะครับที่มา ร่วม งานบุญงานกุศลในวันนี้นะครับนับว่า ท่าน มีจิตใจที่สูงส่งนะครับได้มาร่วมทำบุญกับท่านพระอาจารย์นะครับนอกจากท่านจะได้รับความสนุกสนานความบันเทิงแล้วท่านยังได้บุญนะครับได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็ขอให้ งานวันนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับรับชมจากหมอลำนะครับลูกหลานบ้านเราเองนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นชื่อลือชานะครับไม่เป็นสองรองใครนะครับน้องอุ๋งอิงนะครับตอนนี้โด่งดังมากก็ขอให้พวกเราสนับสนุนลูกหลาน บ้านเรานะครับให้โด่งดังไปทั่วโลกทั่วจักรวาลนะครับวันนี้มีตำรวจสภ.หนองไฮนะครับซึ่งท่านสารวัตรนะครับสุรพงษ์นะสารวัตรสภ.หนองไฮพร้อมทีมงานตำรวจนะครับแล้วก็พี่น้องชาวกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับฝ่ายปกครองของเรามาดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับแล้วผมก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องก็สบายใจนะครับเราคิดว่าตำบลจานเป็นตำบลที่มีผู้นำ เข้มแข็งนะครับจนกว่า หมอลำจะเลิกลานะครับขอให้ พวกเราทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีแต่ความอบอุ่นอยู่ดีกินดีแล้วก็มีแต่ความเฮงเฮงรวยๆตลอดไปวันนี้ก็ได้เป็นเวลาอันเป็นมงคลนะครับผมขออนุญาตท่านพระอาจารย์นะครับขอเปิดงานนะครับงานบุญงานกุศลแล้วก็เปิดการแสดงของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิงณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านรองผู้การครับท่านพันตำรวจเอกเทพิทักษ์แสงกล้านะครับท่านกล่าวเปิดงานแล้วเราจะไม่เสียเวลาเลยนะครับกับการสร้างความบันเทิงความม่วนซื่นให้กับพี่น้องเข้าสู่กับสุขภายสู่คนทุกคนขอให้มีความสุขขอให้มีความมวลและการดำรงชีวิตด้วยปังปังบันทึกภาพวันนี้ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้โหนะครับขอบคุณแอดมินของเพจต่างๆวันนี้โอ้โหนะครับท่านที่อยู่ทางไกลอดใจไม่ได้มาได้ครับที่ บ้านจานนะครับ บ้านตำบลจาน บ้านหนองคู วัดหนองคูนะครับ มาสนุกสนานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอแจ้ง บอสว่าง บอเลิกครับ หมอลำฐานะนี่ นี่คือความภาคภูมิใจที่เราได้ต้อนรับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และเราได้ต้อนรับบอสโจและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนเวทีนี้ให้กับศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอกาสนี้เลยครั
สดๆ
บ
นะครับ